ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ อยู่กับรายการเก่งหลังเกมนะครับ ประจำ เย็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ SET Index บ้านเราเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างร้อนแรงนะครับ แล้วก็เป็น ครั้งแรกในรอบหลายๆวันนะครับ ที่บรรยากาศการซื้อขายค่อนข้างคึกคักนะครับ ก็เป็นภาพที่นักลงทุนนะครับตอบรับเกี่ยวกับบรรยากาศทางการเมืองที่มี ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ รวมไปถึงในช่วงเช้าที่ผ่านมาสภาพัฒน์มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองนะครับ ขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงขึ้นจากไตรมาสหนึ่งที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เกิดความคาดหวังว่า จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ยผ่านจุด ต่ำสุดไปแล้วนะครับ ก็เลยมีแรงซื้อนะครับเข้ามาในหุ้นต่างๆ ค่อนข้างที่จะคึกคักกันพอสมควร โดยวันนี้นะครับ SET Index เพิ่มขึ้นไป ยี่สิบ จุดนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นนะฮะ หกหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ อ่า แต่ก็ต้องหักนะส่วนหนึ่งจาก อ่า รายการ Big Lot ของหุ้น ปูนกลางนะครับ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยมูลค่าโดยรวมก็ยัง อยู่ที่ระดับ ห้าหมื่น ล้านบาทนะ ก็ถือว่าเป็นมูลค่าการซื้อขายที่ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ กลุ่มดัชนีที่ปรับขึ้นแล้วก็หนุน SET Index ในวันนี้ก็คือกลุ่ม ธนาคารนะครับ กลุ่มค้าปลีกนะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้า และก็กลุ่ม ไฟแนนซ์ นะครับ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม Domestic Play นะครับ ที่ น่าจะได้ประโยชน์นะฮะ หรือว่าได้ผลบวกนะฮะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศนั่นเองนะครับมาดูหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวโดดเด่นกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่กลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มธนาคารเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มหลักนะครับ ที่นักลงทุนเนี่ยคาดว่าจะได้อานิสงส์เชิงบวกนะฮะ จากการที่ เศรษฐกิจของบ้านเราหรือว่า จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสินเชื่อในเรื่องของ ยอดปล่อยกู้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการขยายตัวไปในทิศทางเดียวกันกับการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจโต จี ดี พี โต สินเชื่อของกลุ่มธนาคารก็จะโตตามไปด้วยนะครับ ขณะที่ความวิตกกังวลในเรื่องของหนี้ เอ็น พี แอล นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้เนี่ยนะครับ ความเสี่ยงในเรื่องของหนี้เสียเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย เข้ามาไล่ซื้อนะครับในส่วนของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับ โดยวันนี้ บี บี แอล บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตามมาด้วย KBank สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี บวก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ที บี เนี่ยบวก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ top pick ของกลุ่มธนาคารนะครับ เราเลือก KBank นะครับ และ เค ที บี เนี่ยเป็น top pick ของกลุ่มนะครับ อีกกลุ่มนึงคือกลุ่ม Finance นะฮะ โอ้โห วันนี้ก็โดดเด่นต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นการปรับขึ้นร้อนแรงเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็มีกระแสคาดการณ์กันนะครับว่า ทางภาครัฐเองเนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะครับในการกระตุ้นกำลังซื้อในกลุ่มรากหญ้านะครับซึ่งเดิมเนี่ยนะครับมีการปูทางเอาไว้ว่าจะใช้ตัวกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นกำลังซื้อนะครับแต่เนื่องจาก ความล่าช้านะครับหรือ เงื่อนไขทางด้านงบประมาณต่างๆเนี่ยนะอาจจะเห็นการเปลี่ยนรูปแบบนะฮะของการกระตุ้นกำลังซื้อเนี่ยเป็นการแจกเงินโดยตรงนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยนะครับไหลเข้าไปสู่ระบบ นะครับมีปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบวกต่อกลุ่ม Finance โดยตรงนะฮะก็มีกระแสเก็งกำไรกับประเด็นนี้เข้ามานะครับ โดยตัว เอ็ม ที ซี นะครับบวกขึ้นไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสวัสดิ์บวกขึ้นมา ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ปิดท้ายที่ติดล้อบวกไป สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูอีกกลุ่มนึงฮะคือกลุ่มโรงไฟฟ้าโอ้โหนี่คึกคักเช่นเดียวกันนะฮะโดยเฉพาะตัวโรงไฟฟ้า จี พี เอส ซี กับ B-Grim ซึ่ง underperform เมื่อเทียบกับ กัลฟ์ พอสมควรนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้น กัลฟ์ เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นโดยมี sentiment บวกจากการประกาศข่าวควบรวมกิจการกับ Intouch นะครับขณะที่ จี พี เอส ซี กับ B-Grim เนี่ยโอ้โหราคาตกลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ประเด็นในเรื่องของภาครัฐเนี่ยคงค่า เอฟ ที แล้วก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับต้นทุนราคาก๊าซที่สูงขึ้นนะครับส่วนวันนี้นะครับการที่ราคาหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้ามีการดีดตัวขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะครับมีจิตวิทยาบวกอยู่สองเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือในเรื่องของค่าเงินบาท นะครับที่มีการแข็งค่าขึ้นมาสู่ระดับ สามสิบสี่บาทสี่สิบ ดอลลาร์ ต่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ย นะครับมัน นับว่าเป็นการแข็งค่ามากที่สุดในรอบแปดเดือนเลยนะนะครับตรงนี้มันส่งผลบวกต่อกลุ่มโรงไฟฟ้าในสองทางนะครับทางแรกก็คือเวลาที่กลุ่มโรงไฟฟ้าเขานำเข้าพวกก๊าซ แอล เอ็น จี จากต่างประเทศเนี่ยเขาจะจ่ายเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อบาทมันแข็งค่าขึ้นมาก็จะทำให้ต้นทุนในการนำเข้าแก๊สเนี่ยถูกลงนะครับกับประเด็นที่สองก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมีหนี้เนี่ยเป็น ยู เอส ดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเทรนด์ของค่าเงินบาทนะฮะมันยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่องไปอีกเนี่ยจนถึงสิ้นไตรมาสเนี่ยนะก็จะทำให้ผู้ประกอบการในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับบันทึก เอฟ เอ็กซ์ gain เนี่ยเข้ามาในงบกำไรขาดทุนนะครับอันนี้ก็คือสองประเด็นนะครับที่ support ในส่วนของหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ มาดูกันที่กลุ่มท่องเที่ยวด้วยนะครับกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ราคาหุ้นเนี่ย underperform ตลาดมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สองนะครับที่มีการชะลอตัวลงตามฤดูกาลนะครับแต่ในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าราคาหุ้นเองเนี่ยยังไม่ได้รับการตอบสนองจากนักลงทุนเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหมีแรงซื้อกันกลับเข้ามาคึกคักนะครับถ้าอิงตามปัจจัยพื้นฐานจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของสภาพัฒน์นะที่วันนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าทางสภาพัฒน์จะคงคาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้ไว้ที่ สามสิบหกจุดห้า ล้านคนนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สภาพัฒน์มีการปรับประมาณการเพิ่มเนี่ยคือในเรื่องของรายรับนะฮะ รายรับจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะมีการปรับขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งจุดสามแปด ล้านล้านบาทเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสี่แปด ล้านล้านบาท หรือว่ามีอัตราการปรับขึ้นเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันกำลังบอกว่ารายได้ของ ผู้ประกอบการในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมต่างๆเนี่ยนะครับมันมีโอกาสมันมีสัญญาณว่าจะเห็นการปรับขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่มันลงมาเยอะๆลงมาลึกๆเนี่ยนะครับ ก็เลยหนุนให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเล่นเก็งกำไรกันนะครับประกอบกับนักลงทุนประเมินนะครับผลกระทบในเรื่องของโรคฝีดาษลิงเนี่ยนะครับน่าจะค่อนข้างจำกัดนะครับก็เลยทำให้ตัว เอ โอ ที วันนี้บวกขึ้นมา สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มิ้นท์บวกไป สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Centel ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายที่ เอราวัณบวกไปได้ สามจุด เก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูหุ้นที่ปรับตัวลดลงบ้างนะครับก็คือตัวเซเป้นะฮะวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้มีปัจจัยลบเฉพาะตัวจริงๆวันนี้หุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงน้อยมากนะเพราะว่าทั้งตลาดเนี่ยนะครับมีหุ้นที่ปรับลงจริงๆเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสิบสองบริษัทเท่านั้นเองนะครับขณะที่หุ้นปรับขึ้นเนี่ยสี่ร้อยสิบหกบริษัทนะครับเซเป้นี่เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับวันนี้ราคาตกลงไปเนี่ย สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกว่ามีจิตวิทยาลบนะนะครับจากค่าเงินบาทที่แข็งค่านั่นแหละนะครับเพราะว่าเซเป้เองเนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งที่มีรายได้มาจากการส่งออกในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราไปดูจากประมาณการของนักวิเคราะห์เนี่ย ก็มีสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศเนี่ยคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับเพราะฉะนั้นการแข็งค่าขึ้นมาของค่าเงินบาทมันย่อมส่งผลกระทบต่อรายได้ของเซเป้นะครับเมื่อแปลงกลับมาเป็นค่าเงินบาทนั่นเองนะครับประกอบกับวันนี้มี Analyst Meeting ด้วยซึ่งโทนเนี่ยเป็นลบนะนะครับคือทาง บริษัทเองนะครับมีการปรับลดประมาณการ รายได้นะครับจากเดิมเนี่ยคาดว่าจะโตประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจู่ๆก็มีการปรับลดลงมาเหลือโตเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสาเหตุสำคัญที่ทำให้รายได้ ต้องมีการปรับประมาณการลงเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ เขาสั่งซื้อน้อยลง สาเหตุที่สั่งซื้อน้อยลงเพราะว่าเขามีของตุนอยู่แล้วค่อนข้างเยอะพูดง่ายๆคือมี inventory มีสินค้าคงคลังอยู่เยอะมาก นะครับแล้วทำไมเขาถึงนำเข้าลดลงล่ะนะครับสาเหตุสำคัญก็คงเป็นเรื่องสงครามนั่นแหละฮะสงครามที่มันมีการยืดเยื้อออกไปมันก็เลยทำให้ธุรกิจการค้าการขายในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันชะลอตัวลงนะครับแล้วมันก็กระทบมายังยอดขายของเครื่องดื่มนะฮะในกลุ่มของเซเป้นั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลสำคัญนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ เก่งหลังเกมนะครับประจำวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ